สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2568 ครับ เป็นวันเกิดของผมด้วย ผมอายุครบ 19 ปีแล้วครับ ขณะนี้ท่านกำลังฟังพอดแคสต์เรื่องต้องคุยตอนที่ 2 กับผม ต้องพชร วัชรเสถียร นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ผมบอกว่ารายการนี้เป็นตอนที่ 2 เพราะสมัยม.ปลายผมเคยทำรายการนี้แล้ว เป็นรายการที่ผมเล่าประสบการณ์ของตัวเอง กลับมาพร้อมงานในรายวิชาการดูการฟังและการพูดสำหรับครูภาษาไทย สอนโดยท่านอาจารย์นุชนงค์อุเทศพรรัตนกุลครับ ท่านให้ผมไปฟังพอดแคสต์ในช่อง YouTube ของคุณนิ้วกลม แล้วให้ผมจัดพอดแคสต์และวิจารณ์พอดแคสต์นั้นอีกที ผมพยายามเรียบเรียงเนื้อหาให้มีแต่ประเด็นที่น่าสนใจและกระชับมากที่สุดแล้วนะครับ ผมเลือกพอดแคสต์ Have a Nice Day ของคุณนิ้วกลมมา เป็นพอดแคสต์ที่คุณนิ้วกลมจะเลือกหนังสือที่เขาสนใจมาสรุปและอ่านให้เราฟัง หัวข้อที่ผมเลือกมาเป็นเรื่องใกล้ตัวเรา แต่เป็นเรื่องที่หนักหน่อย คือ การเมืองไทยทำไมเป็นอย่างที่เห็น ย้อนฟังเสกสรรประเสริฐกุล คุณนิ้วกลมได้สรุปเนื้อหาจากหนังสือประชาธิปไตยสยามยุทธ เป็นหนังสือรวมบทความและปาฐกถาของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุล ตั้งแต่พุทธศักราช 2525 ถึง 2562 สำหรับใครที่ไม่รู้จักว่าเสกสรรประเสริฐกุลคือใคร แกเป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นนักคิดนักเขียนด้านการเมือง และเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช 2552 สมัยหนุ่มแกเป็นแกนนำประท้วงในเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 เคยเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยต่อสู้กับรัฐบาลไทยในสมัยนั้น ร่วมกับอดีตภรรยาของแกคือคุณจิรนันท์พิตรปรีชา บางคนอาจจะคุ้นชื่อนี้จากการทำงานซีไรต์ ก็คือคุณจิรนันท์ได้รับรางวัลซีไรต์ประเภทกวีนิพนธ์จากเรื่องใบไม้ที่หายไป เมื่อ ปี 2532 ครับ ผมเคยอ่านแล้วสนุกมากๆ ลองไปหาอ่านดูนะครับ สองคนนี้มีลูกด้วยกันสองคน เป็นผู้ชายทั้งคู่ คนโตชื่อแทนไทยประเสริฐกุล เป็นนักวิทยาศาสตร์ ทำช่อง YouTube ชื่อ WiTcast เป็นรายการพูดคุยเรื่องวิทยาศาสตร์ที่มีเพลงเปิดรายการที่ร้องว่า ไดโนเสาร์คอยาว แต่พวกเราคุยยาว อันนั้นแหละครับ เอาทำนองเพลงมาจากหนัง Jurassic World ส่วนคนเล็กชื่อวรรณสิงห์ประเสริฐกุล เป็นนักจัดรายการ นักเขียนด้านสังคม รายการของแกที่ดังที่สุดก็คือเถื่อนทราเวล เป็นสารคดีเชิงท่องเที่ยว แกจะพาไปดู ปัญหาสังคมในต่างประเทศ เช่น พาไปดูพื้นที่สงครามในอัฟกานิสถาน พาไปดูว่าคนเกาหลีเหนือใช้ชีวิตยังไง พาไปดูว่า คนยูเครนอยู่ยังไงในภาวะสงครามแบบนี้ครับ ครอบครัวนี้น่าสนใจมากครับ ลองไปศึกษาต่อดู มาเข้าเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้กันครับ คุณนิ้วกลมได้เลือกสรุปบทปาฐกถาที่อาจารย์เสกสรรพูดไว้ เนื่องในโอกาส 70 ปี คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์เสกสรรตั้งชื่อบทปาฐกถานี้ว่า ประชาธิปไตยสยามยุทธ มีคำโปรยอธิบายว่า แง่คิดเกี่ยวกับความขัดแย้งและพัฒนาการของระบอบการเมืองในประเทศไทย เปิดมานะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึง เรื่องของประชาธิปไตยในประเทศไทยว่าเป็นเรื่องของคน3กลุ่มด้วยกัน ในส่วนนี้นะครับ มีส่วนที่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เสกสรรก็คือ ผมไม่ได้มองว่าในประเทศไทย สามารถแบ่งกลุ่มคนในการเมืองออกเป็นแค่3กลุ่มครับ ก็คือผู้แสวงหาเสรี คนชั้นล่างและผู้แสวงหาอำนาจ ผมมองว่าน่าจะแบ่งกลุ่มคนในการเมืองไทยได้มากกว่านี้ แต่กลุ่มคนที่อาจารย์เสกสรรไม่ได้กล่าวถึงคือกลุ่มคนที่ถืออำนาจไว้มากในสังคม แต่หลบซ่อนอยู่ และเราก็ยังไม่รู้ว่าคือใคร ผมว่าแบบนี้ไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในการเมืองไทยมีคน กลุ่มนี้อยู่จริงๆ เราแค่อาจจะยังไม่รู้จักเขา เราจะรู้ความจริงได้ก็ต่อเมื่อ เราพิสูจน์ เดี๋ยวเราก็จะรู้เองครับ ส่วนที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เสกสรรคือ ผู้นำที่มีความสมดุลที่ชัดเจนในเรื่องหลักการและเข้าใจในเรื่องกลยุทธ์ด้วย เป็นคนที่หาได้ยาก ผมกล้าพูดได้เลยว่าในขณะนี้ ผมยังไม่เห็นคนลักษณะนี้ในการเมืองไทยเลย ซึ่งคงเป็นเรื่องปกติที่จะหาคนที่มีความรอบรู้ขนาดนั้นได้ยาก แต่ผมคาดหวังอยู่ว่าในอนาคต ต้องมีใครสักคนที่มีลักษณะนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แม้จะมีโอกาสน้อยก็ตามครับ ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาคือ เรื่องระบบบริหารราชการของไทยครับ ระบอบประชาธิปไตยไทยถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี 2475 แต่ว่าเป็นการปฏิวัติที่อาศัยฐานสังคมที่ค่อนข้างแคบ สิ่งที่คณะราษฎรไม่ได้ทำตามทัศนะของอาจารย์เสกสรรคือ การปรับเปลี่ยนระบบบริหารราชการแบบรวมศูนย์ที่มีอำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยมากกว่าที่เคยเป็น ยังไม่ต้องพูดถึงการปฏิรูปกลไกรัฐอื่นๆ เช่นกองทัพ ซึ่งที่จริงกองทัพก็ไม่ได้ถูกฝึกให้ยอมรับการควบคุมโดยพลเรือนอยู่แล้ว กองทัพก็มีทัศนคติอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นกองทัพกับรัฐบาลพลเรือนจึงเป็นเหมือนสองอำนาจที่ไม่ได้มีอำนาจต่อกัน กองทัพมีความเป็นอิสระอยู่มากเลยทีเดียว จึงเท่ากับว่าผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงได้รับมรดกรัฐสำเร็จรูปที่มีโครงสร้างอำนาจนิยมมาใช้งานเสียเอง คุณนิ้วกลมได้พูดเสริมครับว่า ผมว่าในทางการเมืองสามารถที่จะมีทัศนคติได้เพียบเลย และสามารถที่จะถกเถียงกันได้เสมอ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังแล้วจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับปาฐกถาของอาจารย์เสกสรรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ผมเห็นด้วยกับคุณนิ้วกลมนะครับ ส่วนในประเด็นนี้ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์เสกสรรอยู่ครับ ตามประวัติศาสตร์การเมืองไทย การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 สมาชิกส่วนใหญ่ของคณะราษฎรเป็นข้าราชการทั้งสายทหารและพลเรือน โดยมีแกนนำเป็นคนหนุ่มที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตก ช่วงนั้นเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เศรษฐกิจโลกตกต่ำ เพราะแต่ละประเทศกำลังฟื้นตัวจากการทำสงครามอยู่ มีการใช้งบประมาณจำนวนมากกับการทำสงคราม ซึ่งเรื่องนี้กระทบกับการดำรงชีพของกลุ่มข้าราชการ เช่นการตัดงบประมาณของบางหน่วยงาน การลดค่าตอบแทน ทำให้ข้าราชการบางกลุ่มไม่พอใจ จึงตัดสินใจเข้าร่วมการปฏิวัติ ความจริงปัญหาเศรษฐกิจนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่กลุ่มข้าราชการ แต่ยังส่งผลกระทบถึงราษฎรทั่วไปด้วย แต่ที่ว่าเป็นการปฏิวัติที่อาศัยฐานสังคมที่ค่อนข้างแคบ เพราะสมาชิกส่วนใหญ่ของคณะปฏิวัติเป็นข้าราชการครับ ถึงราษฎรได้รับผลกระทบจากการกระทำบางอย่างของภาครัฐ แต่การมีส่วนร่วมของราษฎรในการปฏิวัติอาจจะยังไม่มากเมื่อเทียบกับการปฏิวัติในประเทศอื่น เช่นการปฏิวัติรัสเซีย การปฏิวัติซินไห่ของจีน ผมคิดว่าการปฏิวัตินี้ที่อาศัยฐานสังคมที่ค่อนข้างแคบยังไม่มีปัญหามากครับ แต่ปัญหาใหญ่จริงๆคือคณะราษฎรไม่ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างระบบบริหารราชการใหม่ให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตย ซึ่งอาจารย์ยกตัวอย่างได้เห็นภาพมากครับก็คือเรื่องของกองทัพ คุณทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรามีการรัฐประหารเกิดขึ้นถึง 13 ครั้ง ครั้งแรกทำโดยพญามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีคนแรก เป็นพลเรือนทำรัฐประหารเอง แต่อีก 12 ครั้งต่อมาทำโดยทหารหมดเลยครับ จอมพลโน่นพลเอกนี่เป็นกองทัพทั้งนั้น บางครั้งคนโดนรัฐประหารและคนทำรัฐประหารก็เป็นสมาชิกคณะราษฎรด้วยกันเองด้วยครับ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าถึงคณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครองหลักของประเทศแล้ว แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบบริหารราชการให้พลเรือนควบคุมส่วนอื่นๆได้มากขึ้น กองทัพจึงยังมีอำนาจมากอยู่และสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพการเมืองไทยได้หลายครั้ง ผมคิดว่าเผลอๆในปัจจุบันกองทัพก็อาจจะยังมีอำนาจในการเมืองมากอยู่ แต่เราอาจจะยังไม่รู้ก็เป็นได้ครับ ผมก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตประเทศของเราจะไม่มีการรัฐประหารครั้งที่ 14 นะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาจากในคลิปพอดแคสต์ก็คือ เรื่องนโยบายประชานิยมที่อาจารย์เสกสรรได้พูดไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาจารย์เสกสรรบอกว่า ปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นคือในสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าไม่มั่นคง จึงต้องเร่งขยายความชอบธรรมไปพร้อมๆกับทำลายความชอบธรรมของฝ่ายตรงกันข้าม นี่ก็คือเหตุที่เกิดจากความขัดแย้ง ที่มีอยู่ในบ้านเมืองเราครับ จากที่มีอยู่แล้วก็สูงขึ้นมากกว่าเดิม พอไปประกบกับการที่มีสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามา จึงทำให้มีการสร้างความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นอีก นี่คือสาเหตุที่คณะรัฐประหารคสช.ปี 2557 ดำเนินนโยบายประชานิยมตั้งแต่หลังจากยึดอำนาจ โดยการเพิ่มสวัสดิการคนจน เพิ่มสวัสดิการให้คนแก่ โดยที่ประเทศไทยได้พัฒนาเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลก ทำให้ชนชั้นที่ยากจนและเสียเปรียบ เปลี่ยนจากฐานะไร้น้ำหนักในระบบเศรษฐกิจ มาเป็นกลุ่มชนชั้นที่มีน้ำหนักสูงสุดในคูหาการเลือกตั้ง ฉะนั้นพรรคการเมืองเองก็ต้องตอบสนองต่อกลุ่มคนที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วย การดำเนินนโยบายในแบบที่จะเอาใจประชาชนกลุ่มนี้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งอาจารย์เสกสรรมองว่ายังใช้วิธีการแบบประชานิยมอยู่ มวลชนจำนวนมหาศาลต้องการประชาธิปไตยที่ช่วยให้พวกเขาลดหนี้และมีกินมากกว่าในเรื่องอื่นๆ นี่คือสมมุติฐานของพรรคการเมืองเหล่านั้น แต่ถ้าพูดอีกแบบหนึ่ง ประชานิยมก็คือสูตรหาเสียงในสังคมที่เหลื่อมล้ำนั่นเอง ประชานิยมจะได้ผลต่อเมื่อมีคนจำนวนมากเสียเปรียบ และต้องการนโยบายบางอย่างที่ตัวเองอาจจะได้เงินมาอย่างรวดเร็ว หรือมีอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และก็เป็นการหาเสียงกับกลุ่มชนชั้นที่เสียเปรียบ โดยไม่จำเป็นต้องไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เปลี่ยนฐานภาษีให้กระทบกระเทือนชนชั้นที่ได้เปรียบเลย ในระยะยาวประชานิยมไม่อาจเป็นหนทางแก้ความเหลื่อมล้ำได้อย่างแท้จริง มันแก้ได้เพียงแค่ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์ในระยะสั้น ทำให้พรรคการเมืองนั้นได้รับความนิยมได้รับเลือกเข้าไปอยู่ในสภาได้ไปเป็นรัฐบาล สิ่งนี้จึงเป็นนโยบายที่ถูกนำมาใช้ทั้งฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายอำนาจนิยม ด้วยการสมาทานกับระบบทุนนิยม และเป็นการตีสองหน้าในเรื่องความเหลื่อมล้ำพอๆกัน คือจริงๆบอกว่าอยากจะช่วยคนจน แต่ไม่ได้ช่วยอย่างถาวร ก็คือการตีสองหน้าและทำให้ความเหลื่อมล้ำของระบบเศรษฐกิจยังคงอยู่ ดีไม่ดีอาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยซ้ำ ผมเห็นด้วยทั้งหมดกับอาจารย์เสกสรรในประเด็นนี้เลยนะครับ เหมือนผมเพิ่งนึกได้ว่ารัฐบาลของลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีนโยบายประชานิยมคล้ายๆกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไทยรักไทยในอดีตครับ ก็คือแจกเงินคนจน มีบัตรสวัสดิการรัฐ มีโครงการคนละครึ่ง มีโครงการเที่ยวด้วยกัน ซึ่งในแง่หนึ่งก็ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่พอมองให้ลึกกว่านี้ ระบบเศรษฐกิจของเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ ความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิม การกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นแค่เวลาสั้นๆ ก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้านะครับ ที่เราควรหาทางแก้ไขต่อไป ในช่วงท้ายพอดแคสต์คุณนิ้วกลมได้อ่านความคิดเห็นของผู้ฟังท่านหนึ่งครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจมากเลยครับ และคุณนิ้วกลมก็ตอบคำถาม ไม่ใช่คำถามครับ ตอบความคิดเห็นนี้ได้ดีเช่นกันครับ ซึ่งผมจะเอา มาพูด ในพอดแคสต์นี้ ก็คือมีผู้ฟังท่านหนึ่งของคุณนิ้วกลมนะครับ ชื่อคุณอำนาจ ได้คอมเมนต์เข้ามาว่า เอาความจริงมาพูดดีมากๆ พอคุณนิ้วกลมอ่านนะครับ คุณนิ้วกลมก็ได้ตอบคุณอำนาจกลับไปว่า ความจริงมันมีหลายแบบนะฮะ ฟัง หลายๆความจริงก็คงจะดีเหมือนกัน ผมฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากๆครับ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าก็ถูกของคุณนิ้วกลมครับ ความจริงในโลกนี้มีหลายแบบ โลกนี้ไม่มีความจริงที่มีแค่สีเดียวหรอกครับ ความจริงมีหลายสี ความจริงนั้นอาจจะเป็นสีขาว สีดำ สีเทา สีแดง หรือสีเหลืองก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับบริบทของความจริงนั้นว่าเป็นบริบทแบบไหน และผมอยากขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือ ในทางการเมืองเราสามารถมีทัศนคติได้หลายอย่าง และสามารถที่จะถกเถียงกันได้เสมอ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังแล้วจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย กับทัศนคติของอาจารย์เสกสรรหรือว่าทัศนคติของผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการสร้างประชาธิปไตยนะครับ ก็คือการฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย หวังว่า ท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากการฟังพอดแคสต์ของผมไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ